เดี๋ยวไปดูทุเรียนต้นนี้นะครับ ที่เราทำรังนกให้มัน นะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะทุเรียนอายุ สามปีแล้วนะฮะ เนี่ยครับรังนก เห็นได้ว่า ข้างล่างเนี่ยนะฮะจะมีกิ่งไม้ กิ่งไม้สาน นะสาน เป็นรังนกไว้นะครับเพื่อที่จะให้ อากาศมันผ่านเข้าไปได้เนี่ยนะครับมันจะได้ไม่ทึบ ต้องมีกิ่งไม้นะครับถ้าไม่มีนี่ อาจจะเกิดเชื้อราได้นะครับแล้วก็ค่อยเอาใบไม้ มาวางทับข้างบน นะฮะแล้วก็ถ้ามี ปุ๋ยคอกนะก็โรยโรยโรยด้านบนนี้ได้ เนี่ยโรยได้นะครับ เนี่ยครับรังนก ห่างจากโคนต้นนะครับอย่าลืม ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะครับอย่าเอาใบไม้ไปชิดโคนต้นนะฮะ จะเกิดเชื้อราได้ นะครับ แล้วก็ หาพวกไตรโคเดอร์มานะครับมาโรย นะมาลดตรงโคนต้นนะ กิ่งนี้ก็อยู่ต่ำไปนะอาจว่าจะตัดออก นี่ครับมีกิ่งไม้นะเศษใบไม้ นี่ก็เป็นกิ่งมังคุดนะ ทำทุกต้นเลยนะฮะ บางคนบอกฤดูแล้งนะทำฤดูฝนไม่กล้าทำนะกลัวเชื้อราไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเราห่างจากต้นหนึ่งหนึ่งไม้บรรทัดไม่มีหรอก เนี่ยเศษไม้ ที่อยู่ข้างล่างนะฮะสาน นะครับหลายต้นเลยนะครับนี่มาดูต้นนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยครับ หัวสปริงเกิลอาจจะต่ำไปหน่อยต้นนี้ไม่เป็นไรนะฮะ แต่บางคนบอก หัวสปริงเกิลต้องห่างจากต้นหน่อยบางคนบอกนะฮะว่า กลัวเป็นเชื้อรา ก็ถ้าห่างได้ก็ดีนะครับ แต่นี้ต้นนี้ก็ พอดีตอนมันเล็กๆนะ สปริงเกิลอยู่ไกลนะฮะแต่ต้นโตก็เดี๋ยวขยับออกมานะเพื่อที่ว่าให้น้ำมัน รอบทรงพุ่มนะมันจะได้แตก นะแตกรากเยอะๆนะครับพอดียังไม่ได้ย้ายสปริงเกิลแต่ก็ การเป็นเชื้อรานะโคนเน่าเนี่ยไม่เกี่ยวกับสปริงเกิลติดโคนมากหรอกนะไปดูภาคใต้นะฝนตก เจ็ดแปด เดือนนะครับก็ไม่เห็นเป็น นะทำสิ่งแวดล้อมให้มันเหมาะสมนะครับ เนี่ยครับใบเขียวดี ใบใหญ่นะครับ ลองนำไปใช้ดูนะฮะเทคนิค การทำรังนก นะไม่ค่อยเปลืองปุ๋ยนะปุ๋ยใช้น้อยนะฮะ ที่พวกเราทำสวนทุเรียนกันทุกวันนี้ ก็ กวาดโคนให้เตียนนะครับถามว่าดีไหมก็ดีนะแต่ว่ามันจะเปลืองปุ๋ยนะฮะเปลืองน้ำสูตรนี้จะไม่ค่อยเปลืองปุ๋ยเปลืองน้ำ นะครับลองลองนำไปใช้ดูนะครับการทำเทคนิคการทำรังนกให้ต้นทุเรียน